ซึ่งเป็นชุมชนที่มีอัตลักษณ์ของตนเอง และยังรักษาวัฒนธรรมของชนจังหวัดสุโขทัย มาให้บริการแก่พี่น้องประชาชนอำเภอศรีสัชนาลัยในวันนี้ 7 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ1 ใน 3ของจังหวัดสุโขทัย มีประชากรประมาณ 90,000 เศษ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สูง และที่ราบลุ่มตามลำน้ำมีไทย ได้มอบนโยบายและแนวทางปฏิบัติราชการ และขอเรียน
รู้สึกดีใจนะครับ ได้มาเห็น พวกเรานะครับ แล้วก็รวมถึงพี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีสัชนาลัย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในบทบาทที่ต่างออกไป วันนี้ นะครับเมื่อก่อนนั้นเป็นนายอำเภออยู่สัชนาลัยที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดสุโขทัย แล้วก็รวมถึงหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดสุโขทัย นะครับ ก็ออกมาเป็นกิจกรรมใหญ่มากนะครับ วันนี้
ค่ะในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะ มอบ
ตรวจวิเคราะห์ดินก่อนนะครับ ซึ่งคลินิกดินและปุ๋ยนะครับ ขอให้บริการแล้วนะฮะคลินิกตัวเองนะครับท่านพี่น้องประชาที่จัดจองป่านะฮะพร้อมแล้วนะครับแต่ที่จะตรวจ
เสียงนะคะตรงบริเวณทางเข้างานก่อนได้รับบริการอย่างจริงก็อยู่บริเวณด้านในเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจากที่ต่างๆที่เราประชาสัมพันธ์
นะครับในหลายที่ชุมชนนะฮะรวมถึงการแปรรูปนะฮะในเรื่องของผลิตนะครับทำผลิตภัณฑ์หรือทำเป็นขนมนะฮะต่างๆนะครับที่น้องเกษตรกรที่สน